เป็นครูฝึกต้องมีจิตใจที่เป็นทหารเพราะนักเรียนที่มาฝึก ถึงแม้จะเป็นรอดอ แต่หลักสูตร ก็เหมือนกับทหาร ฉะนั้นแล้วคนที่จะมาฝึกรอดอได้ ต้องมีจิตใจเป็นชายชาติทหาร สิ่งเหล่านี้ ที่ยืนข้างผม คือผู้ช่วยครูฝึกผมเป็นครูฝึกเป็นหัวหน้าหน่วยฝึก ไหนๆก็ไหนๆละ <coughs> ขอสักภาพหน่อยวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าคุณจะเท่มากกว่าผมนะ การที่เด็กๆได้มาฝึกรอดอกับพวกเราเนี่ยต้องรู้อะไรหลายๆสิ่งคำว่ารอดอเนี่ย รู้ไหม
ไม่รู้ครับ แล้วมันแปลว่าอะไรครับผม
รอดอเป็นอักษรย่อแปลว่ารักษาดินแดน
แล้วรปภล่ะครับ
รอฮะ
รปภแปลว่าอะไรครับ
รปภรักษาความปลอดภัย อบต
อำเภอเบตงครับผม
อบตคือองค์การบริหารส่วนตำบลรสพ
รถส่งพระครับ
ฉันว่า เองคงสิ้นสุดของยศเองคงแค่เป็นจ่าละมั้งเนี่ย อ่ะ เผื่อเองจะได้ มีความรู้ในวันข้างหน้า ดาวหนึ่ง
ร้อยตีครับผม
นี่ถูกต้อง นี่คือยศของตำรวจและทหาร ถ้าดาวหนึ่งคือร้อยตรี สองดาว
ร้อยตีสองคนครับผม
ดาวหนึ่ง
ร้อยตรีครับผม
สองดาว
ร้อยโทครับผม
สามดาว
ร้อยเอกครับผม
ดีมากห้าดาว
ไก่ย่างครับ
เด็กที่มาฝึกใหม่วันนี้ มีทั้งหมดกี่ชุด
สองชุดครับ
ดีมาก ชุด A กับชุด B ใช่ไหม
ชุดหนึ่งใส่ชุดหนึ่งไม่ได้ใส่ครับผม
มันก็มีความคิดของมัน ฉันภูมิใจกับแกมากผู้ช่วยปีเตอร์ งั้นเราจะต้องเรียกชุด A มาก่อนเพราะชุด A ส่วนมากจะไม่ค่อยขยันฝึกเท่าไหร่ ไปเอาดนตรีมาต้องปลุกด้วยเสียงดนตรีไปเอามา ฉันว่าเอารถถังไปเก็บก่อน
ได้ครับ
ไปเกะกะรถ
ได้ครับ
ไม่รู้ว่าทำไม เล่นมันมีค่าตัวเยอะแยะ เอาไปเก็บเลยนักเรียนชุด A ที่มาฝึกรอดอเนี่ยทำไมไม่ตื่นตรงตามเวลาต้องให้รอให้ปลุกอยู่ประจำประจำเลย ทั้งหมดแถวตรง ทั้งหมดแถวพัก รายงานตัว
ผมพลเอก ผมพลทหาร พงศักดิ์รายงานตัวครับผม
การเป็นรอดอต้องมีระเบียบและวินัย รู้จักระเบียบไหม
รู้จักครับผม
ระเบียบคืออะไร
สวครับ อยู่ที่ขอนแก่นครับ
คนละคนกันแล้ว
ครับผม
รู้จักวินัยไหม
รู้จักครับ
ใคร
วินัยพันธุรัตน์นักร้อง อดีตสมาชิก The Impossible
เองสองคนเนี่ยฝึกผ่านแล้วทำไมจะต้องมาฝึกอีกไม่จำเป็นแล้วไปได้ วันนี้
ครับ
ทีมบี ตื่นหรือยังเนี่ย
ไม่ทราบครับ
เรียกทีมบีมาดิ
เป่าไว้เรื่องสิ
ดนตรีมา
คุณผู้ชมครับ ชิงร้อยชิงล้านคืนนี้มีทีเด็ดอีกแล้ว ออกมาถึงเรียกเสียงกรี๊ดถล่มทลายขนาดนี้ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ น้องๆนักเรียนที่มาร่วมรายการครับ ขึ้นมาร่วมสนุกกับเรานั่นเองเพื่อนๆชอบอกชอบใจกันใหญ่ แต่ละคนหน้านวลมาเชียว รับรองว่าบทบาทการแสดงของเธอนั้น ต้องตะลึง
ไอ้สองคนหลังมันเล่นเหมือนมาก
ไม่ได้เหมือนฮะของจริง
ผมจำสองคนนี้ได้ครับ
จำได้ที่ไหน
มาอยู่ใหม่ๆแล้วก็เขาเดินสง่ามากเลยครับ สองเดือนให้หลัง
เป็นไง
เขาเดินแปลกมากเลยครับ
เดินยังไง ช่วงนั้นเขาฝึกหนักท้องเสีย
เขาอ้วนคืน
รายงานตัวดิ
อ้าวปล่อยฝ้ายรายงานตัวสิ
ปล่อยฝ้ายหรือปล่อยเป็ด
ถามปอยฝ้ายสินั่นคิ้วรู้สะพานพระรามแปดน่ะ ถามได้ดิ
เดินไปข้างหน้าลูก
ทั้งหมด แถวตรง เก็บก้นหน่อยดิ แถวตรง
นะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเก็บอะไรนะ
เก็บก้น
เนี่ยเราเก็บกามมั้งนะ จะไปเก็บได้ไงพ่อแม่ให้มา
ดูเขาดิ ดูเขาดิ แถวตรง มานี่อกผายอะไรเพิ่ง
อกนี่อกต้องตึง
อกตึง แถวแถวตรงอืมอืม ทำให้เขาดูสิติดแถวมาสิ แถวตรง แถวตรง แถวตรง
ลมขึ้นอย่างนี้ ลมตรงนี้
แถวตรง ให้มันทะมัดทะแมงไม่ได้เหรอ แถวตรง ทนไม่ไหวแล้ว ตายเป็นตายไม่ห่วงกองทัพแล้ว
โอ้ย
อ่ะทั้งสองคนมาตรงนี้นี่
ไปไปหาผู้ฝึกเขา
นี่ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ปล่อยปล่อยปล่อย
มัน มันมันต้องตบจูบถึงสะใจ เอาละไปเลยละ ไปเลยละเข้าไป อะไรนะกลับไปข้างในนู่น ทีนี้ ฝึกรอบรวดหนาม ได้ไหม
ก็คงได้
ลองดู
มันยากมากเลยเนี่ย มาสิ คิดถึงรู้ไหม รู้ไหมว่ารักเนี่ย
รู้
ตอบไม่ได้
ค่อยๆค่อยๆออกมา พวกนี้ไม่ตั้งใจฝึกแล้วเนี่ย หิวไหม
มีอะไรกินไหมอ่ะ
นวลนวล นวล ข้าวมาด้วย
แหมเมียนะเนี่ย
เอามาให้เขาเผื่อเขาหิว
น้ำแดงน้ำส้มไหมคะ
เอาให้เขา
น้ำแดงน้ำส้มไหมคะ
นี่เอา
จะไปขายใครก็มีแค่นี้
เอานี่เอามาให้หรือเอามาขายเนี่ย
เอามาขายดิ
เอา
หิวไหม
หิว
โอ้ตายแล้วตอบได้ไม่อายอ่ะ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 
อ่ะผมด้วยเนี่ย
เจ็ดสิบ
โอ้โห
เอาคืนไปแล้วครับเจ็ดสิบบาท
ฮะ เดี๋ยวไปกินร้านลำธารตรงเนี้ย
เมื่อกี้ ดูไปกี่คำเนี่ย
เพิ่งจะขึ้นมา ขึ้นมาแตะลิ้นเย็นแวบเดียวก็บอกจิตก็ลงไปเลย
สิบห้าบาท
แล้วขายขูดเนื้อขูดเนื้ออะไรถุงละเจ็ดสิบบาทสามบาทยังแพงเลยเนี่ย
เดินไปซื้อข้างนอกกลมไปไก่เนี่ยไม่มีรถด้วยคุ้มไหม
นี่มันชายแดนนะเนี่ย
หาเต็นท์นอนเองตรงนี้นะ
ไม่นอนข้างในอะ
ไม่นอนข้างในไม่ได้แล้ววันนี้นอนเต็นท์ตรงนี้เข้าใจไหมอย่ามีเรื่องมีราวกันนะ
ครับผม
โอเคไป
ถอยถอย
เต็นท์ป่ะเนี่ย
ยิ่งกว่าเต้นอีก
อืมโยนแล้วกลางเลยเหรอ
กลางเลย
ฮะ
เฮ้ย
ไม่น่านอนเนาะ
ไม่แน่น้องนอนนู่นอย่างนั้นน่ะ
เนี่ยพูดอย่างนี้
จะนอนนี่ เอ้ยเป็นทหารก็อย่างนี้แหละ นี่เป็นกี่ปีแล้วน้องเนี่ย
เพิ่งเป็น
ไม่ใช่ทหารกระเทยเนี่ย พอมาฝึกนี้ยังไม่หายอีกเหรอ
เป็นตอนปสอง
เหรอ
ปสองแม่จับได้
ไม่เป็นไรหรอกเป็นแล้วก็ได้ขอเป็นคนดีแล้วกัน
จริงดิ